ทุกอย่างมันจะดีขึ้นไม่ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะไม่ดีอย่างที่โยมว่า ต้องรีบไล่แกกลับบ้าน เอ้าแล้วมันจะดีได้ยังไงก็โยมคิดดูสิ เขาศาลาเขาจะเลิกปฏิบัติกันประมาณ 3:30 เริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงแล้วมั้ง ทีนี้ก็กลัวว่า เสียงจะดังนะโทรศัพท์บางทีก็ตั้งสั่นไว้บ้างหรืออะไรต่างๆและที่สำคัญลูก ก็ยังเล็กอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ย ก็แน่นอนแม่มานั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ ลูกเด็กๆเล็กๆหนึ่งบ่ายสองกว่าเขาก็เลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ไปรับลูก ครูเขาก็ต้องสงสัยก็รอเอ๊ะผู้ปกครองทำไมยังไม่มาโทรหาแม่เกิดอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์หาแม่ไม่รับก็โทรไปหาคุณพ่อ คุณพ่อทำงานอยู่อ้าวแล้ว เหรอ ยังไม่ไปรับลูกเหรอ เราสงสัยแล้วเมียไปไหนเนี่ยครูโทรมาถามว่ามันไม่ไปรับลูกโทรมาก็ไม่ได้รับอีกคิดมากเหมือนกันนะเนี่ยลองคิดดูสิก็น่าโมโหไหมล่ะเอ๊ะบางทีมันเป็นอะไรกันเนี่ยเห็นไหม กว่าจะเลิกว่าไปรับลูกอีกบางที ตกลงกว่าจะได้กลับเข้าบ้านนะพร้อมๆกับสามีบางทีเนี่ย <laughs> มาจ๊ะเอกันที่บ้านบ้านก็ ไม่ค่อยเรียบร้อยอาหารก็ยังไม่มี มันบอกยิ่งนั่งสมาธิยิ่งบ้านแตกฉันบอกโยมไว้ <laughs> นั่นดีกลับบ้านนี่นะไปรับลูกเสีย กวาดบ้านทำอาหารนี่สามีมาต้อนรับรับรองอยู่เย็นเป็นสุขมากขึ้นแล้ววันอาทิตย์ว่างแล้วรู้สึกมันโล่งๆว่างๆปลอดๆแล้วก็บอกเขาพ่อไปไหมไม่ไปก็ไม่เป็นไร เราค่อยรุกคาดทีละเล็กทีละน้อยอย่าเพิ่งบีบคอกัน <laughs> นะ แล้วมันจะดีขึ้นเองอย่างนี้ก็เรียกปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ไม่ใช่ว่านั่งสมาธิวันพระไม่ดีดีอยู่แต่ว่ามัน ยังไม่ถูกดียังไม่ถูกเวลาเท่านั้นเอง นะและที่สำคัญต้อง ถูกบุคคลด้วย แต่ที่สำคัญที่สุด สม่ำเสมอไหม บางทีเราทำไม่สม่ำเสมอ คือยังไม่ถึงจุดที่มันจะให้ผลทำเดี๋ยวเดียวถอดใจเลิก ก็เรียกศรัทธาหัวเต่าไม่ทำมาแล้วมันน้อยใจขึ้นมา เนี่ย ได้ประเล้าประโลมพะเนาพะนอหน่อยก็มีกำลังใจก็ทำอันนี้ก็ มันก็ยังไม่ได้เห็นผลที่ชัดเจน การทำดีถูกดีนั้นมีค่าการทำดีถูกเวลาค่ามหันต์การทำดีถูกบุคคลผลอนันต์ การทำดีด้วยความหมั่นนั่นเลยดี นั้นถ้าเราทำดีแล้วก็ยังไม่เห็นความดีแสดงว่าทำดียังไม่พออยู่ นะรักเขาแล้วก็ยังไม่เห็นความดีรักคงยังไม่พอนะนั้นรักมากต่อไปขึ้นเรื่อยๆ นั้นปัญญาวุฒิธรรมทั้ง4ประการ คบหาเข้าใกล้คบหาสัตบุรุษคนดี ฟังธรรมของท่าน นำมาคิดไตร่ตรองพิจารณาและปฏิบัติให้ถูกตรง ก็ยังเกิดผลก็คือได้รับผลก็คือความสุข อันเป็นเหตุให้มีการแสวงหาที่จบลงด้วย ความไม่เป็นทุกข์ เพราะเห็นความจริงว่า แม้จะมากมีสิ่งต่างๆ ข้าวของทรัพย์สินเงินทองก็เป็นปัจจัยคือเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้กับเรา แต่ผลสุดท้ายเราก็ต้องการความสุข บางทีแต่มัวหาเงินหาทองเยอะลืมสุขภาพป่วย ก็ไม่คุ้มอีก เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วลองแสวงหาสิ่งที่ไม่เป็นทุกข์กันบ้างเถิดนั่นคือธรรมปริเยสนา ก็ขออำนวยพรญาติโยมทุกท่านที่ได้นำชีวิตเข้ามาหาพระศาสนาคือเข้าหาธรรมเข้าหาความดี2 คืน 3 วันบ้างก็ตามหรือมาในวันอาทิตย์ก็ตามนี่คือการแสวงหาที่พึ่งแสงสว่างก็จงมีพระธรรมเป็นประทีปเป็นแสงสว่างส่องดำเนินชีวิตด้วยพุทธธรรมมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข จงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ